สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกับพี่หมอฟุกวันนี้นะคะ วันนี้มีคำถามมากมายเลยค่ะ อยากจะถามเกี่ยวกับการระบบขับถ่าย ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวค่ะพี่หมอ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วระบบขับถ่ายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ
อ๋อได้ครับน้องบ๊วยเนาะก็เรียกว่าเรียกผมว่าพี่ฟุกก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่สะดวกเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คืออย่างนี้ครับในเรื่องของระบบขับถ่ายของของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือบางคนเนี่ยมองข้ามเรื่องระบบขับถ่ายของร่างกายเราไปฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำแบบเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันทุกวันถูกไหมฮะแล้วก็
ได้ค่ะ ค่ะ
ทำจนชินนะฮะจนลืมสังเกตว่าเอ๊ะ การขับถ่ายเราผิดปกติหรือเปล่าเช่นบางคนแบบเริ่มถ่ายออกน้อยถ่ายแบบไม่โล่ง ทานเข้าไปเยอะแต่แบบถ่ายออกมานิดเดียวนะครับแสดงว่าเริ่มมีปัญหาแล้วครับแล้วน้องบ๊วยมีปัญหายังไงบ้างครับ
ค่ะ คือตื่นนอนเมื่อก่อนนะคะถ่ายตื่นขึ้นมาถ่ายทุกวัน แต่หลังๆมาเริ่มสังเกตตัวเองอะค่ะ ประมาณ สองถึงสาม วัน ค่อยจะขับถ่ายทีนึงค่ะพี่ฟุก
ครับ
ค่ะ
โอ้อย่างนี้ฮะถ้าถ้าสองสามวันถ่ายครั้งเนี่ยแสดงว่าเริ่มที่จะท้องผูกแล้วครับคือเราจะดูที่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่าสองวันเนี่ยครับแสดงว่าเราเริ่มท้องผูกแล้วนะฮะให้ลองนึกภาพว่าเอ้ยเรากินเข้าไปวันหนึ่งอะสามมื้อใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราไม่ถ่ายสามวันนะฮะมันก็สะสมประมาณเก้ามื้อสิบมื้อแล้วครับอยู่ในท้องเราซึ่งส่วนที่สะสมพวกของเสียตกค้างเนี่ยมันก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ครับซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของการกักเก็บของเสียเลยฮะ
เนี่ย ค่ะ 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 ถ้าแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะพี่ฟุก ถึงจะแบบเราจะได้แบบตื่นมาแล้วขับถ่ายได้ปกติเหมือนเดิมอะค่ะ
ก็จริงๆเราต้องมองย้อนไปที่สาเหตุนะครับจริงๆสาเหตุของอาการท้องผูกเนี่ยมันมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบบางคนแบบอาจจะดื่มน้ำน้อยนะครับเราก็ต้องปรับฮะดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับใช้ชีวิตเร่งรีบอะครับเช่นตื่นเช้ามาก็รีบไปทำงานครับไม่มีเวลานั่งขับถ่ายตอนเช้าถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาเดินทางครับยิ่งใครอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับที่เราไปอยู่ในในรถนะครับแล้วก็กั้นถ่ายไว้เนี่ยเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับที่ทำให้เราท้องผูกนะครับเพราะว่าเวลาเรากั้นไว้นะฮะพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บเป็นไงฮะโอ้หายปวดแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้อาการท้องผูกดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่ากำจัดสาเหตุที่ทำให้ท้องผูกออกไปฮะเช่นดื่มน้ำเยอะๆทานผักผลไม้นะครับเยอะๆนะครับฝึกนั่งถ่ายตอนเช้าให้ให้เวลากับมันหน่อย นะครับแล้วก็ถ้าใครมีเวลาครับการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะดีมากๆเลยฮะกับสุขภาพและการขับถ่ายเพราะเวลาเราไปวิ่งตอนเช้าเนี่ยมันทำให้ลำไส้เราแบบขยับตัวฮะนึกภาพออกไหมฮะทำให้ลำไส้มันเคลื่อนตัวลำไส้มันก็บีบตัวดีขึ้นนะครับการขับถ่ายเราก็ดีขึ้นด้วยแล้วเรายังได้แบบออกกำลังกายด้วยนะฮะพวกกิจวัตรประจำวันต่างๆเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้อาการท้องผูกหรือการขับถ่ายเราดีขึ้นแล้วก็สุขภาพเราดีขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ เนี่ยค่ะ หลายๆคนนะคะก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ยาถ่ายอย่างเงี้ย คือเรียกว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องไหมคะ
ถ้ายาระบายจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ นึกภาพออกไหมว่าถ้าสมมุติเราหยุดยาระบายปุ๊บมันก็จะกลับไปเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้เอาต้นเหตุของของอาการท้องผูกออกไปอะฮะ เช่นเรายังตื่นสาย เรายังไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำยังไม่มีเวลาขับถ่าย หรือว่าเรายังดื่มน้ำน้อยอยู่ ในช่วงที่เราทานยาระบายเนี่ยก็อาจจะมีอุจจาระออกมาบ้าง
ค่ะ
แต่หลายๆคนนะฮะทานต่อเนื่องครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าพอไม่ทานก็ไม่ถ่าย ทานไปเป็น สองสามปี
อืม
สี่ห้า ปี ทีนี้มีปัญหาครับ ดื้อยา ดื้อยาก็หมายความว่า
ค่ะ
กินเม็ดหนึ่งก็ไม่ถ่าย สองเม็ดก็ไม่ถ่าย สามเม็ดคือต้องเพิ่มขนาดยาไปเรื่อยๆฮะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทานต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันแบบส่งผลเสียยังไงต่อร่างกายไหมคะพี่หมอ
ก็อย่างแรกเลยเราหนึ่งคือดื้อยาที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยทำให้เราติดยาระบาย
ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถจะขับถ่ายได้ด้วยตัวเอง และหลังๆเนี่ยพอดื้อมากๆเราก็ไม่ถ่ายแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราทานยาที่แบบว่าเป็นพวก
ค่ะ
สารสังเคราะห์หรือเป็นเป็นยาจริงๆเนี่ย ทานต่อเนื่องนานๆก็ไม่ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอเราทานไปหลายๆปีเข้าหรือว่าอายุเยอะขึ้นเนี่ยการทำงานของตับของไตไม่ค่อยดีแล้วทานยาเยอะก็ไม่ดีอีกครับทีนี้พอพอตอนเราดื้อยาแล้วของเสียมันตกค้างในลำไส้เยอะเนี่ยพอเราไม่ถ่ายกินยาระบายปุ๊บลำไส้มันบีบตัวฮะพยายามจะบีบเอาอุจจาระที่ตกค้างข้างในออกมานะครับแต่อุจจาระข้างในที่ไม่ถ่ายมาหลายๆวันเนี่ยมันแข็ง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องใช้แบบ
ค่ะ
กำลังการบีบของกล้ามเนื้อเยอะทีนี้หลังๆเนี่ยเราจะมีอาการปวดท้องได้ครับ เพราะว่าทานยาระบายเยอะปวดท้องปวดบิดแต่ไม่ถ่ายนะฮะอาจจะต้องแบบไปพบแพทย์เลยก็มีนะครับก็มีฤทธิ์จากยาระบายนี่นะที่กระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
การบีบตัวลำไส้นะครับ
ค่ะแค่ท้องผูกมันดูเป็นเรื่องเล็กคนมองข้ามมันส่งผลรุนแรงแบบตามมาได้เยอะเลยนะคะมันส่งผลอะไรตามมาบ้างคะพี่หมอ
บางคนในคนที่ถ่ายปกตินะครับลองไม่ถ่ายสัก สองสาม วันเนี่ยเริ่มแบบอึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้วนะครับเนาะแต่บางคนเนี่ยไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์อะของที่เราทานเข้าไปมันอยู่ในท้องเรานี่นะฮะอย่างแรกที่ตามมาคืออึดอัดแน่นท้องนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาถ่ายนะครับถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยร่างกายเราจะดูดน้ำกลับจากอาหารพวกนี้เรื่อยๆครับทำให้อุจจาระแข็งพอแข็งฮะอุจจาระก็จะไปบาดตรงตรงรูทวารด้วยบางคนแบบเบ่งถ่ายแล้วมีเลือดปนออกมานะฮะก็โอ้โหปัญหาสุขภาพตามมาเยอะแยะเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือสาเหตุแบบเป็นมะเร็งลำไส้เพราะจุดเริ่มต้นจากท้องผูกใช่ไหมคะพี่หมอ
คือถ้ามะเร็งลำไส้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท้องผูกไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งลำไส้เสมอไปนะครับอยู่ที่อาหารที่เราทานนะครับเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากอาหารพวกอาหารปิ้งย่างอาหารมันๆของทอดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เรากินไปเยอะๆไปสะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยก็ทำให้แบบมันไม่ดีกับสุขภาพได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบท้องผูกเรื้อรังเป็นหนักๆนานๆนี้แบบส่งผลกระทบรุนแรงก็คือโรคที่ตามมามันจะมีอะไรบ้างคะพี่ฟุก
คืออย่างแรกนะครับบางคนเนี่ยไม่ไม่รู้ตัวว่าท้องผูกมาเป็นเวลานานนะครับอาจจะสงสัยว่าตัวเองแบบเป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะหรือเปล่าเพราะว่าอุจจาระเต็มลำไส้เลยฮะทำให้มีอาการอืดแน่นท้องเหมือนแบบมีมีลมดันขึ้นนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกนี้ก็แบบบางทีก็ต้องไปตรวจ
ค่ะ
ส่องกล้องไปอะไรก็ไม่เจอสาเหตุเพราะว่า ปัญหามันมาจากแบบของเสียตกค้างในร่างกายเยอะนะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ทำให้แบบต้องต้องมารักษากันเยอะเลยนะครับต้องมาแบบเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพเยอะเลยนะครับหลายๆคนเบ่งนานๆครับเป็นริดสีดวงด้วยนะครับมีปัญหาเรื่อง
ใช่ค่ะ อืม
ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เวลาเบ่งก็จะมีก้อนออกมาที่ก้นนะฮะก็ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีฮะเจ็บนะครับนั่งก็ลำบากลุกก็ลำบากนะฮะแล้วก็เวลาขับถ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างจะทรมานเลยนะฮะผลไม้ผักผลไม้หรือไฟเบอร์ที่มีผลกับการระบบขับถ่ายหรือช่วยเรื่องของการทำให้เราสุขภาพดีเนี่ยเราต้องทานไฟเบอร์เยอะมากๆเลยนะครับประมาณถ้าตีเป็นไฟเบอร์เลยเนี่ยต้องประมาณสัก
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบกรัมต่อต่อวันนะครับแต่ไม่ใช่น้ำหนักของของ ผักนะครับเป็นน้ำหนักของไฟเบอร์นะครับซึ่งผักแต่ละอย่างเนี่ยมันมีไฟเบอร์อยู่ไม่ไม่เยอะนะครับบางอย่างก็มีไฟเบอร์น้อยบางอย่างก็มีไฟเบอร์เยอะนะครับซึ่งทำให้เราทานผักแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไฟเบอร์เนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับเช่นเราไปทานผัดกะเพราเนี่ยมันมีผักอยู่ โรยอยู่นิดๆหน่อยๆเท่านี้มันไม่เพียงพออยู่แล้วครับก็จริงๆนั่นแนะนำคือเราอาจจะทานสลัดสักวันละมื้อนะครับแล้วก็จริงๆสลัดวันละมื้ออาจจะยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเลยด้วยซ้ำนะครับให้เปลี่ยนเป็นพวกข้าวข้าวขาวเนี่ยเป็นพวกข้าวกล้องนะครับขนมปังก็เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับทานพวกธัญพืชเพราะว่าธัญพืชเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าธัญพืชเนี่ยไฟเบอร์จะสูงมากๆเลยนะฮะรวมกับผักที่เราทานในแต่ละวันเนี่ยมันจะทำให้ไฟเบอร์ของร่างกายเราที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยเพียงพอครับ
ค่ะ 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 วันนี้ น้องบ๊วยได้รับความรู้จากพี่ฟุกเยอะเลยค่ะก็คือแบบ แต่ก่อนนี้ไม่เคยได้ใส่ใจในเรื่องของระบบขับถ่ายของตัวเองเลยแล้ววันนี้พอได้มาได้รับความรู้จากพี่ฟุกก็ทำให้รู้ว่าลำไส้ของเราเนี่ยจำเป็นต่อร่างกายนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาที่แบบดูแลตัวเองไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลถึงระบบลำไส้ของเราด้วยอย่างนั้นค่ะแล้วก็ถ้าร่างกายของเราไม่ได้แบบรับไฟเบอร์ที่เขาเรียกว่าที่ร่างกายต้องการอย่างเงี้ยค่ะปริมาณมากพอมันก็จะส่งผลถึงลำไส้ส่งผลระบบถึงระบบขับถ่ายเราด้วยถ้ายิ่งเราไปพึ่งยาระบายเยอะๆนะคะมันก็จะส่งผลให้กับลำไส้ของเราให้เกิดภาวะขี้เกียจนะคะบวยก็เลือกทานก็มีตัวดีๆนะคะที่เลือกทานก็คือเป็นผักเม็ดของยันฮีเวจจี้มิกพลัสนะคะตัวเนี้ยก็ถือว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการใช้ชีวิตของสังคมเมืองด้วยอย่างบวยเองเนี่ยตื่นมาทำงานทำงานออฟฟิศต้องรีบเร่งอย่างเงี้ยค่ะทานเขาเรียกว่าเคี้ยวข้าวแต่ละวันเนี่ยก็ยังเคี้ยวไม่ละเอียดเลยแต่ว่ามีตัวนี้เข้ามาค่ะเขาจะเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือไว้วางใจได้เป็นสูตรของทางโรงพยาบาลนะคะแล้วที่สำคัญก็คือทานได้ต่อเนื่องโดยไม่มีผลเสียต่อร่างกายปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผ่านระบบออนไลน์ได้เลยหยิบตัวนี้มาพอมาทานเฮ้ยรู้สึกว่าตื่นมาเราเริ่มขับถ่ายได้ปกติดีเรารู้สึกโอเคว่าเอ้ย มันไม่ได้รู้สึกปวดบิดเลยค่ะพี่ฟุกและที่สำคัญก็คือในแต่ละวันอะเราเริ่มกลับมาถ่ายได้ปกติแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้สำหรับบ๊วยเองนะคะอยากจะแนะนำคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกโดยตรงเลยค่ะ
ครับ ครับก็ได้ครับบวยเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็ต้องการตัวช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับจะพึ่งตัวช่วยอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็น้องบวยอย่าลืมออกกำลังกายตอนเช้านะครับฝึกนั่งถ่ายแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆผมว่าแค่นี้ก็จะดูแลคุณภาพชีวิตของเราได้ได้ดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ฟุก ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะยังไงก็ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะไว้ใช้ตัวนี้ละค่ะเป็นตัวช่วยอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกตื่นมายังไงขับถ่ายไม่สะดวกอึดอัดตัวเองมีพุงอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เอาอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่หมอฟุกมากๆนะคะได้รับความรู้เยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญเบิร์ดก็จะเอาไปบอกให้กับครอบครัวแล้วก็ไปแนะนำความรู้ให้กับคนที่บ้านด้วยว่าเลือกการวิธีการทานยังไงแล้วก็ใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ได้รับความรู้เยอะๆมากๆเลยค่ะพี่ฟุกขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับน้องบวย